คุณน้องคิดว่าภาษีคืออะไรครับผมคุณน้องรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ห้าหมบาทต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่ครับคิด้เล็ได้ไหมคะแล้วก็ทำไมคุณน้องต้องยื่นภาษีครับคุณน้องพอทราบไหมครับทำไมต้องยื่นภาษีอคะหนูยังไม่เคยยื่นเลยไม่เพราะว่าพี่ต้มจัดการให้สวัสดีครับ น้องๆมนุษย์เงินเดือนที่กาลังดูอยู่ตรงนี้ทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับพี่เติร์ดขอพูดสาระล้วนๆเลยคลิปนี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของภาษีน้องๆหลายคนนะครับทางานแต่ว่าไม่รู้เรื่องภาษีเลยเสียไปทุกปีทุกปีเขาให้เสียเท่าไหร่ก็เสียบางคนไม่ได้ยื่นภาษีด้วยซ้านะครับคนไทยทุกคนนะครับที่มีรายได้เกิน1นึ0 0 0สบาทต่อปีหรือ10,000บาทต่อเดือนนะครับมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีเงินได้บุค คนธรรมดาแต่ภาษีนะครับมันวางแผนได้นะครับลดหย่อนให้เสียน้อยลงได้นะครับและการลดหย่อนหลายวิธีเนี่ยก็เป็นการลงทุนที่ดีด้วยวันนี้นะครับพี่เติร์ดเลยได้เชิญต้นมิสเตอร์เวลส์นะคบเป็นเพื่อนพี่เติร์ดเองนะครับมาให้ความรู้เรื่องภาษีกับเซนและขนุนจากเลสเกิลนะครับรวมไปถึงน้องๆนุ้งเงินเดือนทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับเชิญชมครับ เรื่องภาษีกันต่อจากพี่เตยเมื่อกี้นะครับน้องคิดว่าภาษีคืออะไรครับผมคุณน้องพอทราบบ้างว่าภาษีคือสิ่งที่ต้องเสียให้รัฐบาลเออภาษีนะคะคือเงินที่เราที่ต้องจ่ายให้กับรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเราอำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นรัฐสวัสดิการให้กับเราอ่าถูกครึ่งหนึ่งครับผมภาษีเป็นเป็นสิ่งที่ต้องเสียให้รัฐบาลแล้วก็ทาไมคุณน้องต้องยื่นภาษีะครับคุณน้องพอทราบไหมครับทำไมต้องยื่นภาษีอะคะหนูยังไม่เคยยื่นเลย ภาษีเพราะว่าเป็นการมีการตรวจสอบไรายได้หรือเปล่าคะอ่าถูกส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วทำไมเราต้องยืน่นภาษีครับมันมีอยู่ทั้งหมด3อย่างนะครับก็คือ1ก็คือสบายใจเพื่อไม่โดนตรวจสอบย้อนหลังนะครับผมแล้วก็2คือมีหลักฐานในการทําธุรกรรมนะครับเผื่อถ้าคุณน้องจะไปเปิดบัตรเครดิต ไปกู้ธนาคารหรือว่าไปซื้อรถแบบนี้ครับม,มันต้องมีหลักฐานทางการยืนภาษีกับทงางสรรพากรออกมาด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายสําคัญที่สุดนะครับเหมือนที่คุณน้องเกินไปว่าเอาไปบริหารประเทศพัฒนาให้ประเทศดีขึ้นนะครับใช่แล้วคุณน้องสงสัยไหมครับว่าการยืนภาษีเนี่ยโดยปกติเนี่ยสรรพากรเขาจะหักเราปีละหนึ่งผลนะครับคุณน้องสงสัยไหมครับว่าทําไมเราถึงโดนหักทุกเดือนไปทําไมถึงเราโดนหักทุกเดือนเพราะมันเป็นภาษ,ษ,ษ,ษีรายบุคคลธรรมดาหรือเปล่าคะ แลได้หักไปทีไรยอดยอดหรือเปล่าเพราะยอดยอดใหญ่จะโดนเยอะหรือเปล่าถูกต้องครับผมคุณน้องสุดยอดมากรับวันนี้ตบมือให้เลยนะครับจริงจริงแล้วนะครับภาษีที่เราโดนหักไปทุกเดือนเนี่ยมันเป็นข้อดีที่บริษัททําให้เรานะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางพี่เติร์ดนะครับที่เขาบริการหักให้เราทุกเดือนเพื่อเวลาน้องพูดไปครับว่าครบหนึ่งปีปุ๊บเราจะได้ต้องไปจ่ายยอดใหญ่แล้วก็เป็นค่อยๆโดนค่อยๆโดนค่อยๆโดนขอบคุณมากขอบคุณคุ่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณทําทำไมเราถึงต้องยื่นภาษีอันหนึ่งคือ ดีของมันคือเราอะยื่นภาษีเพื่อเอาเงินที่เราโดนถักเอาไว้ครับคืนกลับมาอ่าค่ะแล้วคุณน้องพอรู้ไหมครับว่าภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยเราคำนวณกันยังไงคำนวณโดยที่เอารายได้ของเราทั้งหมดหักกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราแต่ละเดือนหักลบกับค่าเลี้ยงดูพ่อแม่กองทุน หักลบกับของที่เราซื้ออะไรบางอย่างอะไรสักอย่างที่เห็นว่ามีซื้อรถย่อนภาษีอะไรอย่างนั้นแล้วก็ใช่ค่ะน่าจะประมาณนี้แล้วก็ออกมาเป็นเงินหนึ่งก้อนให้ดูแล้วมันก็จะมีอะไรนะขั้นบันไดโอเคคุณน้องคำนวณแบบขั้นบันไดเป็นไหมครับไม่เป็นค่ะโอเคครับก็เดี๋ยวพี่สอนวิธีคำนวณขั้นบันไดได้คุณน้องนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าว่าคุณน้องอ่ะทุกวันนี้คุณน้องเสียภาษี เท่าไรแล้วก็ติดฐานขั้นบันไดยังไงแล้วเดี๋ยวในวิธีการทําของเราครับเดี๋ยวพี่จะแนะนําแล้วก็คํานวณให้ดูว่าเวลาเราเสียภาษีเนี่ยเราต้องเสียภาษีกันยังไงครับผมพี่อธิบายอย่างนี้ครับผมขั้นบันไดขั้นแรกเนี่ยศูนย์บาทเก้าที่หนึ่งก็คือหนึ่งแสนห้าหมื่นขั้นที่สองก็คือสามแสนขั้นที่สามคือห้าแสนขั้นที่สี่คือเจ็ดแสนห้า ขั้นที่5้าคือหนึ่งล้านและมี2ล<ๆ>้าน3ล้านไปเรื่อยๆนะครับขั้นบันไดของการคิดภาษีเขาคิดอย่างนี้ครับผมเราตกภาษีที่ฐานขั้นบันไดไหนเราเสียภาษีที่ฐานขั้นบันไดนั้นคราวนี้เนี่ยเรามาคิดวิธีทำกันเข้าวๆว่าถ้าสมมติคุณน้องรายได้ต่อเดือนอยู่ที่50,000บาท ค่ะต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่ครับครสิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองห้าหกสิบครับผมอยู่ที่ต่อปีคือหกแสนบาทครับผมสมมุติถ้าเราไม่ลดอย่างภาษีเลยนะครับผมรัฐบาลให้ค่าใช้จ่ายเราต่อปีอยู่ที่หนึ่งแสนบาท เราก็เอาหนึ่งเอาหกแสนบาทเนี่ยครับผมลบหนึ่งแสนบาทเหลือเป็นห้าแสนบาทใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยเขาให้สิทธิ์ลดหย่อนส่วนตัวเราที่หกหมื่นบาทเราก็เอาห้าแสนบาทลบอีกหกหมื่นบาทมั้ยยังงี้ยก็ต้องเสียอยู่ดีสิเสียอยู่ดีใช่ครับผมเพราะฉะนั้นค่ารถย่อนกับรายจ่ายของเราเนี่ยต่อปีที่รัฐบาลให้เราฟรีๆอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทถูกไหมครับเหลือสี่แสนสี่ค่ะ พี่ถามว่า400,000สี่เนี่ยดูที่ขั้นบันไดขั้นไหนครับผมขั้นสิเปอร์ขั้นสิคือขั้นที่สามถูกไหมครับใช่ค่ะงั้นพี่เรามาช้าๆกันนะครับเผื่อคนทำบ้านจะไม่เข้าใจกันนะครับได้ช้าๆโอเคศูนย์ถึงแสนห้าหมื่นบาทเก้าแรกนะครับเสียศเพราะฉะนั้นเราเสียนเข้าไป0%นซถูกไหมครับเราเอาศนซคูณแสนห้าเข้าไปก็คือ0นบาทถูกไหมครับใช่ค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจนถึงสามแสนบาทเนี่ยเรา คูณ5%ครับผมอยู่ที่7,500 5%ของแส0 0ตรงนี้มันอยู่ที่7,500บาทเพราะฉะนั้นก้าวต่อไปเนี่ยเราติดอยู่ที่4 4 0 0 0ใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะฉะนั้นความกว้างระหว่างตรงนี้ก็เอาแสเอา4 4 0 0 0ใช่ไหมครับลบกับลบกับ9ของมันก็คือ3 0 0 0 0ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับผม1 4 0 0คูณ10%อย่าลืมกดเท่ากับนะครับ1 4 0 0 0ค่ะนะครับผมภาษีทั้งหมดด้วยครับผมเพราะฉะนั้น1ปีเนี่ยยยเรราาได้อู่ที่600,000บาทเราจะเสียภาษีทั้งห่ย สองหมื่นหนต่อปีนะครับคราวนี้เรามาดูที่ว่าเราจะลดหย่อนอะไรได้บ้างคุณน้องเคยได้ยินไหมครับว่ามีค่าลดหย่อนอะไรบ้างที่คุณน้องเคยได้ยินทุกวันนี้ครับพูดไปเลยเซนพูดไปเลยประกันชีวิตประกันชีวิตอะไรอีกครับผมอะไรอีกช้อปปิ้งเหรไใช่พี่สอนกองทุนเออหูกองทุนหนูลงอยูกอูกองทุนหนูไม่ได้ลดหย่อนนี่ไม่ลดหย่อนโอเคครับผมแล้วเราเอาไปซื้อกองทุนรวมดีไหมที่คุณน้องบอกว่ามีของคุณพ่อคุณแม่ประกัน กองทุน uh huh. และช uh ้อปปิ้งแค่นะครับระกาศเ uh huh. รา uh huh. ก็สามารถที่จะหาค่าใช้จ่ายมาให้ตรงนี้ให้มันเยอะขึ้นได้ uh huh. แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องกองทุนกันดีกว่านะครับเพ uh huh. ราะว่ากองทุนเนี่ยมันจะมีแบบลดหย่อนได้กับลดหย่อนไม่ได้ uh huh. ถ้ากองทุนที่ลดหย่อนได้อ่ะครับมันจะมีนามสกุลของกองทุนมันจะออกมามี2องนามสกุลก็คือเขาเรียกว่า S S F หรือซูเปอร์เซฟิงฟันในการซื้อ1ทีจะต้องถือเอาไว้10ปีนะครับไม่สามารถถอนออกได้จริงๆแล้วเราถอนได้นะครับแต่ถ้าถอนเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมบวกเสียภาษีย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราเสียภาษีเงแล้วเก็บไว้ดีกว่าครับกับ R M F หรือ Retirement Mutual Fund Retirement แปลว่ารีทายคืนเหรอคะเกษียณอายุขงโหลงรีทายเมนต์คือการเกษียณอายุนะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เราจะไปใช้กันตอนเกษียณอายุเกษียณอายุทุกวันนี้มันอยู่ที่5 5าสถึงหกปีโอ้นานเลยมันก็ขึ้น ว่าอายุครบ55ปุ๊บเราสามารถถอนได้ทั้งหมดเลยเป็นเงินใช้จ่ายยางเกษีได้แต่ถามว่ามันเป็นนายก็เป็นข้อดีนะครับเพราะถามว่าทุกวันนี้เงินเราถ้าไม่เก็บซ่อนเข้าไปในระบบจะหายไปใช่เราจะใช้เราจะใช้ครับผมเพราะฉะนั้นตอนแก่ไม่มีเงินใช้เก็บให้ลืมไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับกองทุนนี้คิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายของเราตอนแก่ละกันเนาะแล้วก็สองกองนี้นะครับ แต่ละกองเราสามารถซื้อได้สูงสุดของมันก็คือ30%คสิบอืสามสิบเของรายได้ทั้ง2อันแยกกันนะครับคุณน้องหมายถึงว่า S F F ซื้อได้แสนแปดพันเ้ก็ได้แสนแปดแล้วเอา2อันรวมกันไม่เกิน5 0,000นบาทครับคือเราไม่ได้ซื้อมั่วซั่วเราไม่ซื้อเท่าที่เราจะเอาไปลดหย่อนได้เท่าไหร่ซื้อเยอะเกินไปไม่ได้นะครับถ้าสมมติเราซื้อเยอะเกินไปเราจะโดนค่าปรับของการเสียภาษีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะซื้ออยู่ที่ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วคุณจะซื้ออะไรครับ S F F หรือ <น>ตอนเด็กๆเ,เนี่ยถ้าสมมติเรายังไม่รู้ว่าเราจะวางแผนการเงินยังไงนะครับเราควรจะซื้อเป็น IMF ไว้ก่อนเพราะว่าเราควรจะหวงเกษียณอาย,อยุไว้ก่อนถูกไหมครับถ้าเรายังไม่รู้อะไรเรามองระยะยาวไว้ก่อนเพราะตอนแก่เป็นช่วงที่เราต้องใช้เงินครับอืมเราหาเงินไม่ได้แล้วเราต้องใช้เงินแล้วแล้วคุณน้องก็จะมีคําถามต่อมาว่าแล้วกองทุนไหนล่ะที่เราต้องซื้อดีอ่าใช่ใช่ใ,ชในปีนี้นะครับพี่มีกองทุนหนึ่งกอง,ท,นนงที่พี่ลงทุนอยู่แล้วซึ่งกองทุนกองนั้นที่พี่จะแนะนําวันนี้ครับก็คือตัว K Change SFF นนนนะครหือออว่่าาาจเเเเเปป็็ IMF กกได้ซึงงงงีิลทุ ที่ต่างประเทศแล้วเขายังลงทุนในกลุ่มสุขภาพแล้วทุกวันนี้คุณน้องรู้จักยี่ห้อวัคซีนอะไรบ้างครับที่คุณน้องรู้จักอ๋อรู้จักก็พวก mRNA อะไปโบลอน่าไปโบลอน่าอะไรต่างๆซึ่งกองทุนกองนี้ที่พี่แนะนำนะครับเขาเอาเงินไปลงทุนในโบลอน่าความหมายคือเราซื้อกองเนี้ย เงินเอาไปลงทุนที่ต่างประเทศแถมได้ลงทุนอยู่ที่บริษัทโมโนนาที่เป็นบริษัทกลุ่มเฮลท์แคร์ที่เขาพัฒนาด้านวัคซีนให้เราฉีดทุกวันนี้ออพอเขาพัฒนานหนึ่งตัวพวกเขาขายได้ยอดขายเขาดีขึ้นผลการลงทุนของเราจะเติบโตมากขึ้นถูกไหมครับมันก็ลยเป็นข้อดีแล้วก็ลดภาษีได้ครับลดอัตได้ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกันที่หลังไหมต่อว่าคุณน้องจะซื้อตัวนี้เท่าไหร่ดีนะครับได้ค่ะ๋ยวซื้อตัวนี้ดีดีกว่า ลงนะคะเพราะปกติใช้กรสิกองอยู่แล้ว<ช>ด้วย,ววยใช่แต่กองซุนกองเนี้ยนอาจจะมีความเสี่ยงซะหน่อยนะครับเพราะว่าเอาไปลงทุนในในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นเนี้ยความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็ต้องสูง,สงตาม,ตามแล้วถามว่าเราควรจะซื้อเท่าไหร่ดีคราวนี้เราก็มาดูว่า ยิ่งซื้อตอนเด็กๆคุณน้องอายุยังไม่เยอะครับผมซื้อตอนเนี้ยสิบสี่ตอนนี้สิบสี่ติดสจะสามสิบติดสีจะสามสิบยิ่งซื้อเร็วยิ่งดีเพราะเราจะได้วางแผนภาษีในการเกษียณอายุได้เร็วขึ้นนะครับสามารถซื้อแบบสะสมไม่ได้ใช่ไหมคะเดือนนี้เดือนน้ได้ครับผมได้ทำได้หมดครับผมเคทยังเราทำให้ง่ายสำหรับทุกคนในการซื้อกองทุนนะครับตัวเลขจริงๆเลยค่ะเนี่ยเงินไม่ไปไหนเงินไม่ไปไหนไปไหแถมบวมด้วยเงินจะบวมขึ้นเป็นไงครับน้องๆมนุษย์กันเดือนงง ผมยังงงเลยส่วนตัวผมคิดว่าควรจะสอนอยู่ในมหาลัยนะจริงๆผมว่าควรจะเป็นวิชาบบัังคในมปลายนะครับคือการเงินการอะไรน่าจะสอนไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สําคัญจริงถ้าเรารู้เรื่องนี้ภาษียังไงเราต้องจ่ายเราเรียกไม่ได้แต่เราสามารถบริหารมันแล้วก็จ่ายให้น้อยลงได้แล้วก็ไอ้ที่เราจ่ายที่เราไปซื้อกองทุนซื้ออะไรต่างๆอ่ะสุดท้ายมันก็เป็นการลงทุนเป็นเงินเก็บสร้างรายได้ให้เราได้ในอนาคตโอเคหวังว่าจะไม่ไม่งงกันนะครับ จะพยายามตัดให้มิ่งงนะนอกจากกองทุน K Change S S F กับ R M F ที่ต้นมิสเตอร์เวลได้พูดถึงแล้วนะครับ K S F นะครับก็ยังมีกองทุนอื่นๆนะครับที่เอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับสามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้เลยนะครับเพราะว่าบางกองทุนมันก็มีแบบผลตอบแทนระหว่างทางด้วยอ่าเขาเรียกว่าเงินปันผลเงินปันผลนะครับเช่นกองทุน K G Incom ssf นะครับอันนี้จะมีปันผลให้หรือ k 2 0 3 5 i rmf นะครับเหมาะสมกับคนที่วางแผนกเกษียณอายุและเรียดสามารถดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสามารถซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีง่ายๆเลยนะครับของ k S s สนะครับผ่านแอป K PLUS นะครับหรือ K My Fun นนะครับเริ่มต้นเพียง500บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับรับกองทุน K Cash นะครับสูงสุด 1000บาทด้วยก็สามารถเลือกซื้อกองทุนที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับแล้วก็ศึกษาให้ดีนะครับว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรยังไงบ้างแล้วซื้อไปเขาไปลงทุนที่ไหนอย่างไรวางแผนการเงินให้ดีเริ่มต้นจากภาษีนี่แหละเพราะว่าภาษีมันเป็นส่วนหนึ่งของการมาถ่ายการเงินครับผมครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นที่เริ่มทำงานแล้วนะครับต้องหันมาสนใจเรื่องภาษีนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการวางแผนการเงินเพื่ออิสรภาพทางการเงินในอนาคตของพวกคุณทันนี้ขอบคุณคุณต้นมากเลยนะครับขอบคุณคุณเต้นมากเช่นเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับเทพนิลาต้นมิสเตอร์เวลกับ k a s s e t กับเรื่องภาษีนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับถ้างงอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวพี่เต้เขาจะาาเข้าไปตอบให้ครับ,อ,อ,บ,รบอาจจะไม่ใช่พี่เต้เขาพี่เต้ก็เริ่มงงแล้วเหมือนกัน ably